สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้นะคะ หลังจากที่ป้อนยาน้องบุญทวีเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องก็ได้ออกมาเดินเล่นหน้าบ้านนะคะ ดูค่ะ ตากแดดนะคะ <laughs> ใส่คอลล่าแล้วก็เดินวนหน้าวนหลังอยู่นี่แหละค่ะ บิดขี้เกียจนะคะ เดินไปเดินมาค่ะ วันนี้นะคะ น้องก็จะไปล้างแผลนะคะ ที่โรงพยาบาล ที่คลินิกแถวบ้านนะคะ ก็ในอำเภอกุมภาวาเนี่ยค่ะ แล้วก็จะเอาน้องบุญโฮมไปด้วยนะคะ แต่ว่าน้องยังไม่มีค่าล้างแผลเลยค่ะ แม่น้อยก็เลยมาขอความเมตตาจากท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ ได้โปรดเมตตาน้องบุญทวีแล้วก็น้องบุญโฮมด้วยค่ะ เพราะว่าน้องยังไม่มีค่าเดินทางแล้วก็ค่าล้างแผลในวันนี้เลยนะคะ ค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ทุกๆความเมตตานะคะ แม่น้อยจะทิ้งพร้อมเพย์ไว้ให้นะคะ ได้โปรดเมตตาน้องด้วยค่ะ น้องยังไม่มีเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ล้างแผลแล้วนะคะ ในวันที่ สิบสามนี้ค่ะ น้องก็จะไปตามที่โรงพยาบาลสัตว์ขอนแก่นได้นัดนะคะ น้องก็จะมีค่าตรวจเช็คร่างกายแล้วก็ค่าเดินทางนะคะ ซึ่งจะเป็นจำนวนเยอะอยู่นะคะ จำนวนเยอะอยู่นะคะ น้องก็ยังไม่มีนะคะ ในวันที่ สิบสาม นี้ค่ะ ได้โปรดเมตตาน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ น้องจะได้รักษาให้และให้คุณหมอได้ตรวจแล้วก็ได้ยามากินอีกต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าเนี่ยค่ะ คุณหมอไลน์มาบอกว่าจะต้องได้เช็คร่างกายที่ทุกทุกส่วนของน้องนะคะ นะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแม่น้อย แม่น้อยจะพาน้องไปล้างแผลค่ะวันนี้ แล้วก็กราบขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเสร็จจากทำคลิปน้องบุญทวีแล้วแม่น้อยก็จะไปทำคลิปเด็กๆในกรงใหญ่ให้กับทุกท่านได้ชมนะคะ หลังจากที่พาน้องไปล้างแผลมานะคะ แต่ว่าเนี่ยค่ะ <laughs> ตรงนี้มันแดดอ่อนๆนะคะ น้องชอบมากเลยค่ะ ให้อยู่ในกรงก็ไม่ชอบแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเป็นแมวที่เคยเลี้ยงแบบปล่อยนะคะ ไม่เคยโดนกักขังนะคะ พอมาอยู่กับเราก็จะพอมีเรี่ยวมีแรงก็จะร้องหน่อยนะคะ <laughs> อยากออกงานค่ะ อยากออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> เดินบนหน้าบนหลังแม่น้อยก็เดินตามนะคะ ไม่ไม่ไม่ได้ปล่อยน้องแบบไปอ่าให้คลาดสายตานะคะ ก็ต้องดูแลน้องค่ะ กลัวเผลอนะคะ กลัวเผลอไปตรงนั้นตรงนี้อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะไปล้างแผลสายๆนะครับ ผมรอพ่อๆแม่ๆก่อนนะครับ ได้โปรดเมตตาผมด้วยครับ ผมจะไปล้างแผล ผมยังไม่มีค่าล้างแผล ผมเลยมาขอความเมตตาครับผม ที่คุณยายหมอรักษาน้องเห็นในบิลนะคะ ก็จะเกือบ หกหมื่นเจ็ดหมื่นอยู่นะคะ โอ้ เยอะมากเลยค่ะ ค่ายานี่ตัวละ แต่ละตัวแพงสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็รักษาดีนะคะ เขาทำดีมากเลยค่ะ ดูแลดีมากเลยค่ะ ก็กราบขอบคุณคุณยายหมออีกครั้งนะคะ ที่ท่านเมตตาน้องบุญทวีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ดูดูค่ะ เนี่ย เสียงดังนะคะ เด็กๆฝั่งนู้นก็เสียงดังกันค่ะปีนนะคะปีนกันใหญ่เลยค่ะ
บุญทวี บุญทวีครับอ้าวเดินไปอีกละ เอาเอา
เออ อาบแดดครับ มาอาบแดดครับผม ดูแลเด็กป่วยนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ เช้าเที่ยงเย็นก็ป้อนยา ต้องกินตามที่หมอสั่งนะคะ เดี๋ยวน้องไม่หายค่ะ ก็ดูน้องดูค่ะ สดชื่นขึ้นเยอะนะคะ แม่น้อยสังเกตค่ะ สดชื่นเยอะเลย ก็น่าจะดูภายนอกก็น่าจะแข็งแรง เริ่มจะแข็งแรงนะคะ แต่ก็ต้องให้คุณหมอตรวจค่ะ เพราะว่าข้างในเราไม่รู้เนาะว่าจะอะไรยังไงค่ะ เราก็ต้องให้คุณหมอเช็คกันนะคะ <laughs> ดูค่ะ เอ้ย ตอนนี้ก็เอาน้องไว้ในกรงแล้วนะคะ เพราะว่าได้ออกมาสักพักแล้วค่ะ เพราะแม่น้อยก็ต้องได้ทำอย่างอื่นนะคะ อย่างอื่น เดี๋ยวเผลอเลย เดี๋ยวน้องไปโดนอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเผลอค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยเผลอค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ